S SL พร้อมคุยเลยไหมครับ
SL แซ่ลีเหรอ
SL เลี้ยว
อย่าหักหน้ากันดิ
มีแล้ว
อืมไม่ต้อง
ซอเมลอนของจริงผมขอดูซอเมลอนได้ไหม
ตีเลย
มาเซรีนเซรีนมานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็วก่อนก่อนที่เราจะไปปรึกษากันเราเรามาฟังก่อนว่ามันเรื่องอะไรแต่เข้าใจแหละเราอาจจะทราบเหตุมาแล้วนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวสภาให้ปรึกษากันนะ ไม่งั้นยาวเลย
คืออย่างนี้ครับพี่
ครับ
คือคือผมอะขับรถไปจะไปจกแคปใช่ไหมครับพี่
ครับผม
แล้วทีเนี้ยผมอะขับรถไปทางธนาคารใช่ไหมพี่เขามีกิจกรรมกันอยู่ใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ได้ดู
กิจกรรมกิจกรรมผมเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่พี่กิจกรรมที่เขางัดอันนั้นกันนะพี่ปล้นปล้นนั่นกันแล้วทีเนี้ยผมอะหักหลบมาใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ยไปชนกับพวกเขา แล้วทีเนี้ยผมไม่ได้ใส่เกราะแก๊งไม่ได้ใส่อะไรของแก๊งหมดเลยใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ยผมก็ขอโทษเขาแล้วพี่ผมขับไปขอโทษเขานะพี่ ขอโทษเขาทุกอย่างเลยนะพี่แล้วทีเนี้ยเขาก็วนกลับมาเขาก็บอกผมว่ามึงลงมาจากรถหน่อยดิขอกล่องซ่อมหน่อย
อุ้ยอ่าโอเค
ใช่พี่แล้วทีเนี้ยผมก็บอกว่า อ๋อผมผมไม่มีในตัวอะไรอะไรแบบเนี้ยบอกก็เอาเอากล่องซ่อมมาดิ เขาบอกผมนี้ใช่ไหมพี่ ใช่พี่แล้วทีนี้ผมก็ยังตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้แบบบอกว่าผมอยู่แก๊งอะไรอะไรยังไงใช่ไหมพี่ตอนนั้นผมก็ถอดหมดแล้วทีนี้ผมก็กลับมา จนผมรู้ว่าเขาอยู่อยู่อยู่แก๊งเนี้ยพี่
ใหญ่ให้สามดีเลยเหรอคนไหนอะ
อันนี้เขาเล่าตรงไหมครับ
ผมก็อยากดูเหมือนกันนะจริงๆอะ
ผมขับมาใช่ไหมครับพี่กับ
มีให้ดู
อันนี้ขอขอคนคนอันนี้เป็นคนพูดหรือเปล่า
ใช่ใช่เนี่ยคนนี้เลยพี่ที่ถ่ายผม
เป็นเป็นไงบ้างครับ
ที่เขาข่มใส่ผม
เราเราลองเล่ามุมเราไหมหรือว่าเขาเล่าตรงไหม
ของผมเนี่ยครับพี่ผมขับมากับพี่ผมหลังจากจบแคปจบแคปเสร็จครับ แล้วก็มาชนกัน แล้วทีนี้ผมก็วนกลับไปหาเขาผมบอกว่าพี่ครับขอกล่องซ่อมได้ไหมครับ
ไม่ได้ยินอ่ะ
มีมีใครไม่รู้ครับขับรถมาสามคันมารุมแล้วก็มาพูดว่า เอ่อรอประกันไหมแบบนี้ครับผมก็ ผมก็
ไม่เป็นไรหนุ่มยืนยืนนิ่งๆก่อนใจเย็นๆใจเย็น
แต่ผมไม่ได้พูดกูมึงครับพี่
ก็ประมาณนี้อันนี้เขาเล่าตรงมาครับ
ถูกครับก็นั่นไป
ใช่แต่แต่แต่คำพูดที่เขาพูดกับผมไม่ใช่น้ำเสียงนี้พี่ ที่แล้วก็มีล้อหลอกผมว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเสร็จรอประกันต้องรอประกันไหม
อันนั้นอันนั้น
อีกนานไหม
อ่านั้นผมพูดเลยครับ ทำไมครับ
อุ้ยน่าจัวว่ะ
อันนี้ผมขอขอพูดแทนนะครับ อันนี้แค่แค่เป็นการเล่าเรื่องเฉยครับ
ติดใจอะไรหรือเปล่า
ครับไม่ได้ติดใจ
อ๋ออันนี้ไดมอนด์เฮดอยู่ในเหตุ
ใช่ครับใช่ครับผมไปเจอแล้วเห็นเขาแบบผมก็เลยแซวกันเล่นว่าอะไรวะ อันนี้รอนะครับรอของซ่อมหรอ อะไรเงี้ยเรียกเรียกประกันไหมเดี๋ยวเรียกประกันให้ไหมครับอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคก็คือเราไปเห็นเราไปเจอเหตุพอดี
ใช่ครับใช่
อ๋อเขาไม่ได้ติดอะไรหรอกเขาน่าจะคิดว่าฝั่งนี้เป็นคนพูดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าแล้ว
ดูดูเหมือนเขาติดนะครับพี่ต้า
เขาดูว่าฝั่งนี้พูดไง
ไม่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 น่าติดครับแค่แค่เป็นการเล่าเรื่องเฉยครับ
เขาเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเอ้ยทางนี้
ก็คิดว่าเป็นฝั่งฝั่งนี้ด้วยไง
ใช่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 
ใช่พี่แล้วแล้วแล้วทีเนี้ยผมก็ ผมอะขอโทษเขาปกติอะไรทุกอย่างปกติเลยใช่ไหมพี่ ผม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 รู้ว่าผมชนอะผมก็ต้องขอโทษถูกไหมพี่แต่ผมแบบไม่ได้ไปแบบ ออกน้ำเสียงข่มใส่คนอื่นนะพี่เข้าเข้าใจไหมพี่
เข้าใจครับเข้าใจ
น่ะที่เขาพูดมาเมื่อกี้ถูกหมดแต่น้ำเสียงเขาไม่ใช่แบบนี้ตอนที่เจอผมอะ
ถ้าถามมุมเราก่อน
กับคำพูดกับคำพูดที่เขาไม่
ในในมุมในมุมเราเราเราชนเขาแล้วเขาขอกล่องซ่อมนี่เราเราโกรธไหม
ใช่ ตอนนั้นผมไม่ผมไม่ได้โกรธพี่ผมไม่ได้โกรธเลยผมผมรู้เลยว่ามัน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 เป็นการชนกันนะพี่ผมผมเข้าใจนะตอนนั้นอะแต่แบบคำพูดเขาอะและน้ำเสียงเขาที่ทำที่ทำให้ผมโกรธมากๆอะ มันจะมีคนบ้าที่ไหนที่มาเรียกแก๊งอื่นแก๊งแบบแบบเนี้ยพี่ไม่ใช่หรอกพี่ผมก็เป็นคนที่แบบรู้อยู่แล้วว่าชนก็ต้องขอโทษอะไรก็ต้องขอโทษกันอยู่แล้ว
แล้ว เอ่อผมสีส้มทำไมพูดอย่างนั้นตอนแรกนึกว่าเขาเป็นประชาชนเหรอ
ไม่ผม
อุ้ย
ผมก็พูดปกตินะครับพี่
พูดพูดว่าประมาณไหนนะ
ประมาณว่าเออผมวนกลับไปใช่ไหมครับแล้วบอกว่าพี่ครับพี่ครับขอกล่องซ่อมหน่อยได้ได้ไหมครับพี่
ถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมไม่คงไม่เรียกแก๊งคุณมาหรอกครับ
ใช่ใช่น้องน้องน้องผมก็ได้ยินน้องผมพูดแบบนี้อะครับพี่
เราไม่เคยมีปัญหากันด้วยแล้วผมก็เป็นคนที่ขอโทษคุณคนแรกด้วย
แล้วเมื่อกี้ไปคุยกันที่แลนด์มาแล้วมีมีมีแล้วมันทำไมถึงมาถึงสภา เรา
มีคนปากตอ
ไม่ได้ไปตกลงกันที่แลนด์
รอแล้วครับเรื่องนี้มันมีกลิ่น
คุยไม่ลง
ฟังฟังเขาแบบไม่มีคนติดสินแบบว่าตัดสินใจแล้วคุยไม่รู้เรื่องครับ
อยู่ที่ว่า ฝั่งไหนดีกว่า
อ๋อ
ไม่ต้องคิดถึง
ถ้าเขาแบบว่าพูดดีกับผมหรือว่าอะไรกับผมปกตินะพี่จริงๆผมจะไม่ไม่อะไรเขาเลยทั้งๆที่ผมก็รู้ว่าต่างคนก็ต่างผิดอยู่แล้วต่างคนก็ขอโทษกันไปอ่ะจริงพี่ผมก็จะไม่เรียกเขาแบบแบบนี้เขามาเลยพี่แต่ผมมาอยู่ตรงกลางแบบแบบ โดนเขาเรียกโดนเขาข่มใส่อ่ะทั้งๆที่ผมไปกับไปกับแฟนผมอะพี่
เสียไม่ลงคงต้องเสียครับ บอกเลยงั้นเนี่ย
ไดมอนด์เฮดทันอยู่ตอนที่เขาพูดกันไหมครับ
ได้ยินนิดหน่อยอะพี่ตา
ได้ได้ยินถึงถึงขั้นแบบที่ไอ้คนนี้พูดว่าแบบขอกล่องซ่อมไหมครับ
ก็ได้ยินนะครับเขาก็พูดดีนะน้ำเสียงตอนนั้นอะ เขาไม่ได้พูดไม่ดีนะพี่ แต่แต่แต่เสียงสายเสียดูเหมือนแบบหงุดหงิดอะดูแบบไม่ไม่สบอารมณ์อะ
นั่นไงผมบอกแล้วเรื่องนี้มันมีกลิ่น อ้าว
เหมือนได้ยินว่าแบบเรียกอะไรเดี๋ยวโอนตังค์ให้เหมือนจะไม่ให้กล่องซ่อมด้วย
ไอ้สักเอ้ยคลีพี่
แต่แต่เขามาช่วงท้ายนะ
อ่าเข้าใจ
ก็มันก็พอได้ยินอยู่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
กลิ่นตุ่ๆอ่ะ
สภาไปคนไหนไปฟังมาเมื่อกี้ ของเราใคร อาเชิญหน่อยสภาเชิญหน่อยเร็ว
มีกลิ่นตัวตัว ตรงเหมือนคดีพลิกเลยอ่ะ วันนี้ไปรัดไปครับผมบอกเลยถ้าที่นี่มันไม่มีทีเด็ดนะผมจะไปร้านละเพราะที่ที่ร้านมันดูรูปโอซีเอ้ยดูบัตรประชาชนได้ ถูก วันนี้มันคือมันมีทีเด็ดอ่ะวันเนี้ย บุมบัมซัมเบ้อะตีกันหน่อยว่ะฮวย
ได้ครับพี่
เค้กอยากไปแต่กงไว้ก่อนแล้วพี่เค้กอะไม่ไปหรอก ติดกลัวเมียน่ะ
พี่พี่ดาครับพี่ดา
ไม่ฟังอะไรอ่ะโอ้ทำไมเขาชอบไปคุยกันแบบ private อะ ชอบคุยกันแบบ introvert อะสองคนอะสองสามคนอะกลุ่มนิกเงียวอะ เรื่องนี้มันมีกลิ่นครับมันแบบว่า มันต้องมีคนใดคนนึงอะ มึงเช็คชุดเด็กมีหมู ชุดเด็กมีหมูอะ ไหนอะ ชุดเด็กมีหมู ไหนอะ ยินเด่นๆเลย ไหนอะ ตรงกลาง หน้าขาวๆ อ๋อ น้องนาดน้องนาด ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อันนี้เจอป้าป้ามามาหรือยังครับ
ยังครับผม ไอ้ตันท่าที่มึงเต้นตันท่าที่มึงเต้นมันคือท่าอะไรอ่ะน้อง ที่มึงเต้นกับเมียมึงอ่ะมันมีไหมใน STAR TOWN อ่ะ
มี
ไหนไหนไหนลองดิ
เบื่อว่ะฟังเถอะฟังงานนัวดีกว่า
คือตอนนี้สรุปง่ายๆอ่ะใครใครก็บอกใครก็สรุปให้ได้ มัน พูดไม่ตรงกันแหละคนหนึงก็บอกว่าพูดดีคนหนึงบอกว่าพูดไม่ดีแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะต้องเชื่อใคร
โอ้โห
จริงๆนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาที่ดัมเบิลเฮดให้ปากคำหรืออะไรมามาเอี่ยวนะผมไม่ไม่เกี่ยวเลยแค่ตอนนี้เอาแค่เราสองฝ่ายอ่ะฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเขาพูดปกติฝ่ายหนึ่งพูดไม่ดี
หรือผมควรมาจีบมาล่ำสภาดีไหม
แล้วเราต้องทำยังไง ทีนี้อยากรู้ว่าในหัวข้อที่คุยกันเนี่ย
สภามีแต่ผู้หญิงอะ
มัน
ทำแบบพี่ไม้อะ
เราเรามีเรามีอะไรหรือมีปากเสียงหรือมีอะไรที่มันต้องขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
จริงๆแล้วอะ สภามีแต่รุ่นใหญ่ไหมอะผมกลัวเหมือนกันนะ น้อยแล้วผมขอใช้ชื่อพี่วิทย์ไปล่ำเลยนะ
แล้วก็ในมุมของอ่า Diamond Head เองผมไม่อยากให้ไปคุยแบบนั้นนะมัน
หมอตำรวจสภา yes ขอตำรวจเอ้ยไม่ใช่ขอสภาก่อนเลยนะ
มันมันมองมันมองเหมือนพันธมิตรเลยอะ ไม่ต้องห่วงถ้าเผื่อตัวเขาไม่ผิดยังไงผมปกป้องเขาเต็มที่อยู่แล้วนะทางนี้ฝากทาง Diamond Head ด้วย
หมายหมาย
แล้ว
ไม่
ถึงว่า
ผมก็ระวัง
spoil ก็ spoil ก็ได้ครับ spoil ก็ได้
คุยที่ ที่ตรงไอ้ไอ้ถนนใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นี่แหละ
เออ เช็คก่อนคุยอะไรเงี้ยเหมือนพี่ไม้เหมือนพี่เค้กอะ
อ๋อ เอาหมายถึงไปคุยข้างหลังตรงนั้นใช่ไหม
ใช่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 มันอารมณ์เหมือนแบบว่าก็ก็นิดนึงอะนะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับผมจะเล่าให้ฟังที่ผมเรียกเขาไปคุยก็เพราะว่า มันมันมันมีมันผมมาเป็นอยู่ในในนั้นด้วยไงครับ คือผมอยู่ในนั้นด้วยแล้วมันมีการเอ่ยเอ่ยถึง เสียงคำพูดที่ที่น้องผมเอ่ยไปด้วยอ่ะ
อ๋อเรื่องนั้นมันผมอธิบายไปแล้วมันเขาน่าจะเข้าใจผิดนึกว่าฝั่งนี้เป็นเป็นคนพูดซึ่งถ้าฝั่งนี้เป็นคนพูดอ่ะมันก็ฟังดูล้อหลอกถูกนะแต่ถ้าฝั่งเราเป็นคนพูดพี่ก็เข้าใจก็ feel เหมือนอารมณ์เหมือนพี่ขี่รถเล่นอ่ะเอ้ย เคลียร์กันเสร็จหรือยังเนี่ยอะไรเงี้ยจะได้
อ่าเข้าเข้าใจแต่ผมไม่ได้ใส่ชุดแก๊งอะไรไงแล้วแล้วคือถ้าสมมติว่าถ้าเป็นดับเบิลเฮดคือเขาจะไม่ล้อหลอกใช่ไหมแต่ถ้าผมเป็นคนอื่นก็คือ ก็จะคิดเป็นเป็นในแนวแบบนั้นเหรอครับ
ไม่ถ้าเกิดมันเป็นคนที่เขา มาเห็นเหตุอะไรเงี้ยผมว่าคำนั้นอ่ะมันพูดได้ มันพูดได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เผชิญหน้ากันอ่ะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าคู่กรณีกันอ่ะมันพูดแล้วมันก็นิดนึงแค่นั้นเองไม่ไม่สำคัญว่าเป็นดับเบิลเฮดหรือว่าเป็นใครหรอกถ้าเกิดเป็นคนที่
เรื่องนี้แม่งสงครามมารีนฟอร์ดจัดเลยวะ
เขาขับมาเจออะไรเงี้ยผมว่าการพูดแบบนั้นอ่ะมันพูดได้แต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายตรงข้ามที่มีปัญหากันอยู่พอพูดแบบนี้มาปุ๊บแบบมันก็เหมือนนิดนึงนะเฮ้ยเคลียร์เสร็จหรือยังเนี่ยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ดีมีกลับไป Sสี่ชัด
ต้องต้องถาม
น่าจะแบบนั้น
แต่ถ้าถามจริงๆคืออันนี้ผมขอแบบว่าไอ้ไอ้เรื่องคือสายฟรีเขาไม่มีติดอะไรกับพวกผมจริงๆใช่ไหม
มัวเลย
คือพวกผมไม่มีอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมว่า
ว่าเรื่องนี้
ผมไม่อยากพูดครับเอาเป็นว่าไม่ไม่พูดดีกว่าครับคือไม่มีแล้วกันครับพี่
ไม่พูดนี่คือ
ไม่ผมพูดผมผมไม่ไม่มีครับพี่ แต่ผมไม่ไม่ไม่อยากจะแบบพูดอะไรต่อไงพี่เข้าใจไหม ไม่คือผมอะฝั่งผมอะไม่มีอะไรติดเลย ไม่มีติดใจอะไรเลย ถ้าผมถามไปมันจะแบบเป็นเป็นการที่แบบว่านักเลงเกินไปหรือเปล่าพี่ไงผมก็เลยไม่อยากถาม
ถามถามเลยก็ได้จริงๆไม่นักเลงนะก็คุยได้ถ้าไม่ติดใจเพราะว่า เพราะที่ที่น้องอ่ะมันมาพูดตรงไอ้มาพูดให้พี่ฟังอ่ะก็คือมันเหมือนมีคำที่พูดว่าเออประกันอะไรเงี้ยหาว่าพวกพวกพวกพี่อ่ะไปล้อหลอก
อย่างวะ
ทั้งที่แบบ
ไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่ใช่เป็นพวกเขาอ่ะแต่เป็นพวกพี่อ่ะ
นี่กดโลเพทำไม
คือคือที่พวกผมเข้าใจอ่ะคือ ผมนึกว่าฝั่งเขาอ่ะเป็นคนมาพูด แต่ว่าผมไม่ได้ว่าฝั่งพี่ ถ้าเป็นแบบเออฝั่งพี่มันก็ มันก็ไม่เกี่ยวไงเข้าใจไหมพี่แต่ว่ามันก็เกี่ยวอีกเรื่องหนึ่งที่เขามาพูดกับผมไง ผมก็นึกว่าเป็นฝั่งเขาที่มามามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนที่ที่คุยกันอ่ะพี่อ่ะก็อยู่ในในนั้นเหมือนกันที่พี่ขับรถไอ้น่าจะอยู่ป่ะสายฟรีคนไหนนะ
เพราะว่าที่ที่ผมพูดตรงๆเลยนะที่ที่ผมมาคุยสภาผมไม่อยากโกหกนะผมไม่อยากโกหกใครเลย ผมไม่อยากแบบมีความลับต่อใครเลย คือผมกลัวการการแบบว่าที่ว่าเราแบบต้องมีเรื่องกับแก๊งใหญ่อะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้ผมแบบ เมื่อกี้มีเรื่องอะไรนะรถมอไซค์พี่ผมที่ไอ้รถอะไรนะพี่ของพี่เกียรติอะ ที่พวกผมไปขึ้นน่ะเขาก็นึกว่าไปขึ้นรถของพี่โตเกียว แล้วเขาก็หาเรื่องพวกผมพวกผมก็เลยมาสภา
ใครหาเรื่องนะไดมอนเฮดเหรอ
ใครใครใครนะ
อ่าเขาไม่ได้หาเรื่องครับเขาถามว่าขึ้นรถทำไมครับ ผมก็บอกว่าไม่ใช่รถพี่ครับผมก็เลยบอกว่าอันนี้รถพี่ผมครับ
หมายถึงหมายถึงว่าคนในไดมอนเฮดเหรอ
ใช่ครับ
หนูเป็นคนถาม
ใครนะ
หนู
อ๋อเราไปหาเรื่องเขาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ถามว่าขึ้นรถ
ไม่ได้หาไม่ใช่เชิงหาเรื่องหรอกครับถาม
ไม่ได้เชิงประมาณนั้นครับคือผมกลัวการหาเรื่องครับที่ผมจะสื่อ
คือเขากลัวมีเรื่องเขา
ใช่ครับใช่ประมาณนั้น
ขึ้นรถขึ้นรถไปแล้วก็บอกว่าขึ้นรถทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวมีเรื่องแน่เลยเขาเลย
โอเคครับนั้นนั้นสภาคุยเรื่องเรื่องเรื่องนั้นก่อนต่อ
ก็เรื่องสำหรับอันนี้ทั้งทั้งสองฝ่ายเลยอย่างที่บอกคนที่นั่งฟังอยู่ก็จะรู้ว่าเรา เราหาข้อเท็จจริงไม่ได้ครับ
ครับเข้าใจ
นั่นประมาณนั้นเลยครับตอนนี้อาจจะต้องต้องถามก่อนว่าแล้ว ทาง SL นี่ อันนี้เรา ยังยังคือเรียกว่าอะไรมีอะไรต้องคุยกับเขาไหม
ไม่มีแล้วครับพี่พวก
หรือว่าเราลองลองพิจารณาคำพูดอีกทีผมขอคำพูดที่พูดกับเขาตรงนั้นอีกทีได้ไหมครับ
ครับพูดไป
ผมสีส้มชื่ออะไรนะ
ผมขอน้ำเสียงแบบที่ข่มผมด้วยนะแบบพูดขอตรงๆเลยนะ
เอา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 คำพูดที่พูดกับเขาอะ
ใช่ครับที่ถ้าผมผมถึงถึงทำให้ผมโกรธขนาดเนี้ย ขอคำแบบคำพูดที่ข่มผมตรงนั้นเนี่ย
น่ากลัวว่ะคุย
อ่าผมพูดว่าพี่ครับพี่ครับขอ
ถ้าบอกว่าพี่ครับตัดไปเลยครับมันไม่มีครับคำนั้นอะ
น่ากลัวว่ะคุย
แต่ผมพูดอยู่
อย่ามาพูดตอนตอนที่มาอยู่หน้าสภา
โอ้โห
ผมผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่เคยโกรธใครแล้วแบบผมเป็นคนที่นอบน้อมตลอดขอโทษตลอดเวลาผมทำผิด
คือไม่ไอหัวส้ม ก็ไอหัวขาวอะมันปากตอแหลเว้ยสักคนหนึ่งอ่ะ
แล้วผมขับออกมาแล้วด้วย
พี่ครับพี่ครับ
ไม่เป็นไรพี่นุ๊กก็ให้เขาเขาพูดก่อนว่าเขาพูดว่าไงบ้างก็ไม่ต้องไปแย้งอะไรแล้ว
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย ไม่เอาผมกลัวว่ะไม่กล้าลงสภานะ
อ่ะเชิญเชิญเลยครับบางที
อ่า ผมพูด พูดว่า "พี่ครับ พี่ครับพี่ ขอกล่องซ่อมได้ไหมครับพี่?"
โลกจัดแหละผมว่าคนหัวส้มโลกจัดอะแบบ
พูดประมาณนี้ครับ
เหมือนไอ้ฟอสอะแบบว่าเวลาพูดแล้วก็ต้องกดเดินกดกดอะไรของมันอะ
อ่ะ จริงๆเรื่องนี้อย่างที่บอกคือมันมันมันน่าจะมันน่าจะมี
เรื่องนี้มันต้องใช้ไข่ต้มสองใบเว้ย
story กันไม่ได้ แล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่
ใบหนึ่งไข่ดิบใบหนึ่งไข่สุกอะ
ที่รู้กันตอนนี้ก็คืออ่า ตำรวจปฏิบัติการน้อย
เจอไอ้หนึ่งก็
ข้อแรกข้อแรกเลยแล้วก็แต่ว่ามันตีกันไม่ได้จริงแต่ผมไม่รู้ว่าก็ดูเหมือนไม่ไม่ได้ติดกันขนาดนั้นนะ
เออ ไอ้คนหนึ่งก็จะร้องไอ้คนหนึ่งมันก็โกรธชิบหายเลยมันไม่ใจเย็นกันหน่อยวะโอ้อืมใจเย็นกันหน่อย
เองพี่ว่าเองเองเอง
ใช่พี่
ลุง
ไปคุยกันหน่อยไหม
ผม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 เนี่ยพี่ครั้งแรกผมไม่ติดใจหรอกพี่แต่
ใจเย็นกันหน่อยใจเย็นกันหน่อย
ที่ผมติดใจคือเรื่องคำพูดเขาแบบ แบบโกหกจัดละคือกับล้อหลอกจัดเลยอะ
โอ้ย หล่อหลอก
อ่ะไม่เป็นไรไอหัวส้มชื่ออะไรนะ
ชื่อท็อปครับพี่
ถ้าเผื่อเขาคิดว่าการกระทำของที่เราทำมัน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 ดูล้อหลอกมันดูแบบ
นี่มันจะโกรธอะไรขนาดนั้นวะชาย
ไม่ค่อยจริงใจอะไรเงี้ยพี่ว่าเราก็ก็ขอโทษเขาไปหน่อยดีกว่า
ต้องเหมือนแบบผู้ใหญ่เจอเด็กล้อหลอกแล้วหัวร้อนอะ
นะครับ
ล้ออะไรอะมันแบบ
ในส่วนนี้
โลกอะแบบมันต้องเดินนิดนึงอะกดพูดแล้วก็ต้องเดินเดินอะ
ที่ที่ผมที่ผมเรียกเขามาเลยพี่ผมผมไม่ได้อะไรเลยครับกับกับเขาเลยนะผมอยากคุยกับเขาเฉยว่าทำไมต้องข่มกับข่มกันด้วยทั้งทั้งที่ผมก็ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งอะ
ดูหนังสืบสันดาน
เข้าใจแล้วก็อธิบายให้
ผมผมเพราะผมไป แล้วผมไปกับแฟนผม
อธิบายให้ท็อปฟังแล้วกันท็อปท็อปใช่ไหมชื่อชื่อท็อปไหม
ใช่ครับพี่
คือไม่ว่ากับ กับแก๊งกับแก๊งใหญ่กับแก๊งเล็กกับประชาชนอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ไม่รู้นะพี่ไม่ได้กล่าวหาว่าเราเป็นอย่างนั้นนะแต่บอกเฉยว่า
เออ ดูน้ำหนักด้วยแปดสิบให้สองอะฮะคืออะไรอะ
ถือว่าฝากไว้ตรงนี้การฟังกันเยอะละ ก็อยากให้ให้ให้ความสำคัญหรือให้เกียรติทุกๆคนเท่ากันไม่ใช่ว่าเขาเป็นประชาชนเราก็เสียงอีกอย่างหนึ่งเขาเป็น Diamond Head เราก็เสียงอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสายสี่เราก็เสียงอีกอย่างหนึ่งเป็น
แปดสิบให้สองคืออะไรอะ
SL ก็เสียงอย่างหนึ่งไม่ไม่ใช่ว่าพี่ว่ามันมันควรจะมองทุกคนเท่าๆกันอ่ะมันไม่มีใคร
คืออะไรอะผมอยากรู้มากอะผมอยากเป็นรุ่นใหญ่อะแปดสิบให้สองคืออะไรอะ
ที่จะข่มใครหรืออะไรยังไงตรงนี้ฝากน่าจะฝากทุกคนเลยดีกว่าไม่ไม่ได้หมายถึงท็อปอย่างเดียวนะ มันจะพี่ว่ามันควรให้เกียรติคนอื่นแม้กระทั่งเขาเป็นประชาชนเรายิ่งเรายิ่งควรให้เกียรติเขา
ถ้าไอคนจะร้อง <laughs> คือถ้าไอท็อปมัน
พอเห็นเขาเป็นประชาชนปุ๊บมึงเป็นแก๊งมึงก็ มึงก็เบ่งเลยมึงก็เสียงแข็งเลยพี่ว่าบางทีมันก็
มันมันมันไม่มันต่อมันมัน มัน
ทำให้เราดูเหมือน
เนี่ยแหละ
มันมันตอแหลถือว่าแสดงดีจัดเลยนะ
มันไม่โอเค
ใช่พี่เนี่ยที่เขาเสียงแข็งใส่ผมแล้วแบบ
น่าจะน่าจะเรียนพวกแบบการแสดงอะ วินอะ
น้ำเสียงมันไม่ใช่อ่ะพี่ทั้งทั้งที่ผม
อ่ะยกตัวอย่างเช่น
กินโอรสฮะ
ก็ขอโทษไปแล้วอ่ะ
เช่นวันหนึ่งแล้วอ่ะผมขอยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งเกต
คืออะไรอะแปดสิบไม่สองคืออะไรอะผมอยากรู้อะ
เคยเป็นประชาชนมาก่อนขออนุญาตนะขออนุญาตเกตก็ก็ก็พูดดีทุกอย่างแต่พอวันหนึ่งที่เกตอยู่ Diamond Head เกตก็เสียงแข็งขึ้นมาสุดท้ายแล้วคนเขาจะมองว่าโอ้โหเกตแม่งเปลี่ยนไปว่ะแม่งแบบ แม่งเออเดี๋ยวนี้แม่งมีแก๊งแล้วแม่งไม่เหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยพี่ไม่อยากให้คนมองอยากให้คนมองเราแบบนั้นทุกคนเลยฝากทุกคนเลยนะครับ
เออเหมือนเดิมแบบครูเลย พวกเราต่างฝั่งทนฮะ
ไม่จริงๆเรื่องนี้สำคัญนะผมว่ามัน มันน่าจะมันน่าจะดีขึ้นถ้าเรารู้จัก
เหมือนโดนด่าโดนด่าผมมันเนี่ย
สนใจก่อนว่าไม่ว่าเขาจะเป็นประชาชนหรือแก๊งเราก็ให้เกียรติเขาเท่ากันอันนี้ฝากในมุมท็อปแต่ไม่ได้บอกว่าท็อปทำนะฝากไว้รวมๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะครับท็อป
ให้พอร์ตแผงล่างเป็นแคนนอนบอล น้องผมแรงหนึ่งนะผมบอก
ครับพี่
แล้วก็ในส่วนในมุมของสายสี่ผม
ไว้ก่อน
ไม่รู้ผมผมฟังจากจากเสียงน้องละกันไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าเราผมเข้าข้างเขาหรือเข้าข้างใครนะผมว่าน้องมันก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่อาจจะพูดไม่เป็นหรือว่าใช้คำไม่ถูกหรือจังหวะเรากำลัง แบบหงุดหงิดพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะแบบฟังจากน้ำเสียง
เออ ใจเย็นหน่อยเว้ยใจเย็นกันหน่อย
เด็กมันแล้วก็ ไม่ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแต่ไม่รู้ว่าถึงชั่วโมงนั้นมันเป็นยังไงนะอันนี้ขอพูดกลางๆแล้วกัน
เออ ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
ในมุมในมุมถ้าเผื่อคิดว่าท็อปพี่ว่าท็อปก็ขอโทษขอโทษเขาไปหน่อยถ้าเผื่อ
อย่าหัวร้อนกันเลยเล่นเกมเหมือนกันเนี่ยอยู่เมืองเดียวกันอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้ยอะไรอ่ะแล้วพูดทวิตเปอร์ไหมอ่ะ คืออะไรด่าผมปะเนี่ย
โอเค อ่ะตามนั้นมันสุดท้ายแล้วพี่ก็สรุปไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันก็ไม่ไม่ตรงอันนี้ท็อปท็อปก็
โอ้ทรงรู้ไม่จัดวิปเปอร์ ชาวต้องหน่อยเออชาวติ้งหน่อยชาวติ้งหน่อย
จัดการได้เลยท็อป ครับครับอ่านะ
ครับพี่
อ๋อครับพี่ขอโทษ
โอ้
ด ขอโทษด้วยครับ <unintelligible>
โอ้เบื่อว่ะคุยเบื่อว่ะมันจะวิปเปอร์ไหมวะ
อ่าป่าแยกย้ายแยกย้าย
ต้าขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ครับครับครับอยากให้เคลียร์ใจกันจริงๆไม่ให้มันไปติดกันเปล่าๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เออชาวติ้งหน่อย
ขอบคุณครับสภา ขอบคุณครับ
ครับครับ
กาด ใช่เหรอ คุยเบื่อบันเทนว่ะคุย
ไดมอนเฮด
ครับ
เบื่อบันเทนว่ะคุยเบื่อบันเทนว่ะคุย
สนใจขยับ position ไหม หรือชอบตรงนั้น